ได้ได้ เออมะช่วงเนี้ยตานีบ้านเราแม่งโควิดขึ้นเอาขึ้นเอาเลยเนาะ
อืมใช่เลยบัง ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ลำบากจัดเลย
เออบางว่าทางที่ดีอย่าออกไปดีกว่ามาถ้ามึงจะออกไปอ่ะบางแนะนำให้ใส่แมส ห่างกันสองเมตรพบเจอล้างมืออะไรด้วยแล้วก็อย่าไปเกาะกลุ่มเพราะว่าถ้าเรายิ่งเกาะกลุ่มอ่ะมันจะยิ่งเสี่ยง
โอเคเลยบังเอ้าบังแล้วถ้าเราอยู่บ้านอ่ะ
อยู่บ้านเหรอ อยู่บ้านมันไม่ยากก็แค่ก่อนจะเข้าบ้านอ่ะแค่ ล้างมือบ่อยๆแค่นั้นเอง
บังถ้าผมอยากไปมัสยิดอ่ะอยากไปละหมาดอ่ะ
แหม ทำเป็นขยัน ไอ้วันที่ละหมาดได้ไม่ไปพอจุฬาบอกให้ ละหมาดไม่ได้แหมจะไปละหมาดเออฟังจุฬาไปก่อนจุฬาบอกห้ามละหมาดก็งดงดไปก่อนเดี๋ยวค่อยไป
โอเคครับบัง
เออมะ จะทานจะทานข้าวอะไรพวกเนี้ย ต้องคำนึงด้วยนะว่าโควิดพวกเนี้ยมันมาทางอาหารได้ด้วยนะมันติดทางอาหารบางแนะนำว่าให้มากินพวกของร้อนของที่ปรุงสุกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ ต้อง กินร้อนช้อนกลางด้วย
ถ้างั้นเวลาเราทานอาหารอะไรหรือว่ากินอาหารพวกนี้เราก็ต้องใช้ช้อนช้อนกลางตลอดเลยใช่ไหมบัง
ต้องถูกต้อง
เออบังบัง
ว่าไงมะ
แล้ว kita nak hawan no atau di yang อ่ะ
สังเกตง่ายๆเลยมะ หนึ่งจะมีอาการไข้มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา สองจะมีอาการไอหรือว่าเสมหะ สาม จะมีอาการเจ็บคอ สี่ จมูกไม่ได้กลิ่น ห้ามีอาการหอบ หก มีอาการตาแดง เจ็ดมีอาการผื่นขึ้น ถ้ามะรู้สึกว่ามะมีอาการตามที่ได้กล่าวไว้อะให้มะกักตัวที่บ้านก่อน สิบสี่ วันเพื่อดูอาการว่ามะติดโควิดหรือเปล่า
ถ้าผมไม่กักตัวล่ะบัง
ไม่ได้ดิมะ มันเดือดร้อนถึงคนอื่น
เดือดร้อนยังไงอะบังผมก็ติดคนเดียวปะ
เฮ้ยมะไม่รู้เหรอว่าโควิดเนี่ย มันสามารถติดต่อทางน้ำลายหรือว่า อ่าการสัมผัสกับคนอื่นได้ ถ้ามะไม่กักตัวมะลองนึกดูว่าคนที่มะไปหา ใครบ้าง และมันก็จะเดือดร้อนถึงคนที่มะไปเจอด้วย เออมะมะได้ติดตามอะไรเกี่ยวกับโควิดของปัตตานียัง
ยังเลยอะบังติดตามทางไหนอะ
นี่นี่มะบางแนะนำนี่เพจนี้เลยไอเทศบาลเมืองปัตตานี
ทำไงอะบัง
นี่มะแค่เข้าใช่ไหมมะก็พิมพ์ว่าเทศบาลเมืองปัตตานี อ่าแล้วก็มะก็ดูข่าวสารทางปัตตานีว่ามีโควิดเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงหายอะไรมะสามารถดูได้ที่นี่เลย
ถ้าเป็นอย่างงี้ผมรู้ข่าวได้ทั่วถึงมากเลยอะโควิดอะเออบังขอตัวกลับก่อนนะเรียนออนไลน์ต่อ
โอเคมะขอให้โชคดีมะ
เออขอบคุณมากบัง
ครับ
ไปละ เออบังบังว่าผมติดยัง